มุดลงไปเลย นี่ มันก็สิไล่ลมออกสูญญากาศแบบสนิทแต่บ่มีลมแม้แต่น้อยเดียว โอ้สุดยอดบ่ละภูมิปัญญาอันชาญฉลาด หลักแหลมด้วยความคิดของผู้เฒ่าโบราณเชื่อเลยว่าเจ้าหรือว่าผู้ใดก็สร้างบ่เคยรู้มาก่อนก็แล้วกันแหละ ว่าวิธีนี้ทำจังซี่มันหลักแหลมอีหลี แต่ก็ได้ผลอีหลีนะครับ ตามภูมิปัญญาการเก็บการถนอมอาหาร หรือพืชผักหรืออย่างกระสร้างแบบถนอมด้วยสูญญากาศเฮาสิเก็บถนอมบ่ว่าสิผักหรือว่าอีหยังก็สร้างแหละพี่น้องเนาะอันนี้เอาดอกรักมาสมมุติซื่อๆนะครับ แบบที่เฮาแบบใส่ถุงแบบสูญญากาศนะครับ นี่เฮาบ่ต้องไปใส่เครื่องอีหยังทั้งสิ้นนะครับเฮาเอาแบบภูมิปัญญาบ้านเฮานะครับ นี่เอาใส่จังซี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเสียไล่ล้มออกให้เบิดด้วยวิธีง่ายๆง่ายๆของเฮาบรรจุใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ อันนี้เต็มไปด้วยลมอยู่ <laughs> อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แบบสุดยอดอีหลีนี่ก็สิเป็นถังน้ำน้ำเปล่านะครับบ่ได้ผสมอย่างเจือปนลงไปแม้แต่น้อยเดียว <laughs> มีแต่น้ำซื่อๆนี่แหละพร้อมแล้วเฮาก็สิจับตรงก้นถุงนะครับ ก้นถุงจังเสียนะครับ นี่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 เห็นบ่เนี่ยก้นถุงนะครับ แล้วก็มุดน้ำลงไปเลยนะครับ มุดลงไปเลย นี่ มันก็สิไล่ลมออกอย่างดีมากเลยนะครับ ถ้าเขาได้ประมาณที่นึงแล้วเขาก็สิหุ่ม หุ่มไว้ มันก็สิเป็นสูญญากาศแบบสนิทเลยนะครับ แบบแห้งสนิทแบบบ่มีลมแม้แต่น้อยเดียว โอ้สุดยอดบ่ล่ะ <laughs> จังสี่เลยนะครับ นี่ ถ้านั่นเขาก็เอา หนังยางอย่างมามัดมัดไว้อย่าให้ลมเข้านะครับ ทางในนี่เป็นสูญญากาศแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สุดยอดบ่ภูมิปัญญาบ้านข่อย <laughs> ทำให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นี่คือถุงเปล่านะครับ เดี๋ยวสิให้อีหล่าเอาหมากแอปเปิลกับสาลี่บ่ใส่ลงถุงลงไปนะครับเอาใส่ลงไปแต่ทีนี้จับที่ก้นถุงเออจับที่ก้นถุงพร้อมยังอีหล่า
พร้อมค่ะ
เอาให้อีหล่าย้อนดากไอ้หมากแอปเปิลกับสาลี่นะครับ นี่มันก็สิไล่ไล่ล้มออกแล้วแล้วครับเอาจมจมลงไปอีกกดลงไปอีกเออเอาไปที่นี่รวบรวบมองพี่มองที่มันบ่มีน้ำเออรวบขึ้นมา นาน มันก็สีเหลือตั้งแต่หมากแอปเปิลกะถุงเท่านั้นเองนะครับเฮ้ยง่ายๆเบิ่งดอกลักอีกทีนะครับ สมมุติว่าเป็นผักเป็นปลาเป็นอหย่างก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ให้เบิ่งนะครับไล่ลงไปไล่ลงไป เออนี่ มันก็สิ มิดอิงติ้งบ่มีเลยล้ม <laughs> ที่นี่ก็เอาหนังยางมาอีละเอาหนังยางมามัดนะครับเขาก็สิมัดด้วยหนังยางนะครับมัดแบบแน่นๆเลยบ่ต้องให้ล้มเขาได้ซ้ำนี่เขาก็ได้ผักไออัด สุญญากาศ <laughs> หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่นะครับทำเป็นจังซี่ไป เป็นสุญญากาศแล้วไปแช่แช่ตู้เย็นหรือว่าช่องฟิตอิหยังก็สุดยอดเลยนะครับ <laughs> โอ้โหบ่มีดอกลม <laughs> สุดยอดสุดยอดอีหลีผู้ใดคิดได้ผู้ใดเคยทำก็บอกแน่นะครับแบบนี้บ้านเฮานี่ประหยัดประหยัดเรื่องภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาสูตรนี้ดีไหมคะ
ถ้าดีถ้าถือใจกะนำไปใส่บ่ได้เสียเงินดอก <laughs> แล้วก็นำไปบอกคนอื่นนำแน่เด้อครับเด้ออันนี้เป็นภูมิปัญญาบ้านเฮานี่แหละง่ายๆเองนะครับก็ใส่ถนอมอาหารถนอมผักให้มันสดอยู่ตลอด